ขอกราบสวัสดีพี่พี่นานา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ก็ พบกันในช่องหาทำไปเรื่อยๆโดยกับผมเซียนโป้เองนะครับผม ก็วันนี้ได้มีโอกาสนะครับผม ก็มาทำเมนูเด็ดให้ชมนะครับผมแต่ว่า เมนูเด็ดนั้น ได้ไลฟ์สด ไปแล้วนะครับผม วันนี้ก็ ก็มาอ่าเขาเรียกอะไรก็มาลองมาชิมดูนะครับผมหลังจากที่ว่าได้ทำเมนู เมนูเด็ดในไร่สดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ลองมาชิมดูนะครับผม ยังไงก็เซียนโป้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่ง กด subscribe ในช่องหาตามไปเรื่อยๆโดยกับผมเซียนโป้เองนะครับผมก็มารับชมนะครับผมรับชมรับ ชิมด้วยกันนะครับผม ว่ามันจะแซ่บหรือไม่แซ่บนะครับผม ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมขอกราบสวัสดีนะครับผมก็ลองมาชิมได้นะครับผม ลองมาชิมมาเที่ยวมายามก็เซียนโป้ก็ดูนะครับผมดูหน้าตา นี่นะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็อ่า นี่นะครับผม ก็ลองมาใช้ลองมาชิมดูนะผมลองมาชิมดู อือหือก็ไม่ได้ถ่ายให้เห็นชัดเจนนะผมวันนี้ก็มืดแล้วนี่นะผม เป็นอ่าแมกิชอน อบฟางนะครับผม ลองมาชงมาชิมดูนะครับผม อ่า หนึ่งสองสามครับผมลองดู อือหือ ก็ง่ายๆเมนูง่ายๆตามสไตล์เซียนโป้นะผม กับบรรยากาศบ้านนอกก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายครับผม อือหือ รสชาติก็จะเป็นความมัน ไม่ใกล้ครับผมไม่ใกล้รสชาติก็จะเป็นความมันเนาะครับ ความมันของพริกอ่าความมันของแมงอีชอน แล้วก็เป็นอ่าความเผ็ดร้อนของพริกแกง แล้วก็เป็นความหอมของอ่า ใบกะเพราแล้วก็เป็นความหอมอีกชนิดนึงก็คือใบเตยนะครับผม มันลงตัวมากครับผม วลีเซียนโป้นะครับผมกินให้สุดๆแล้วไปหยุดที่สุขานะครับผมลอง <laughs> ลองทำดูแล้วผมลองทำดูเมนูนี้นะครับผม ลองทำดูหรือว่าไปชมในไลฟ์สดเซียนโป้ย้อนหลังได้นะครับผม ลองไปชมอ่าไลฟ์สดเซียนโป้ย้อนหลังได้นะครับผมว่าเซียนโป้จะทำยังไงจะอบยังไงหรือว่าจะปรุงอะไรมีเครื่องอะไรก็ลองไปย้อนชมกันดูนะครับผม ก็เซียนคลิปนี้ก็เซียนโป้ก็ มาชิมให้ดูนะครับผมว่ามันกินได้จริงๆครับผมก็อยู่กลางทุ่งนาครับผม ตามสไตล์เซียนโป้นะครับผม นี่นะครับผม แมงอีชอนอบฟางครับผมสไตล์เซียนโป้นะครับผม อ่าเซียนโป้ก็ทำเป็นครั้งที่สองที่สามก็ยังท้องไม่เสียครับผมท้องไม่เสีย ก็กินให้สุดๆแล้วไปหยุดที่สุขาก็อย่างที่เซียนโป้ได้บอกครับผมนี่นะผม แมงอีชอนอบฟางครับผม ก็มีแมงอีชอนนะครับผม มีอ่าพริกแกงภาคกลางนะครับผมก็จะมีอ่าข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรแล้วแต่จะใส่มาครับผมก็เซียนโป้ได้ซื้อมา แล้วก็จะเป็นใบกะเพรานะครับผมหรือใบเม็ดแมงลักก็ได้หรือใบแมงลักก็ได้หรือว่าจะเป็นอ่าใบเตยก็ได้นะครับผม ก็ลองมาแซ่บลองมาชิมด้วยกันนะผมเซียนโป้ก็ผ่านนะครับผมเมนูนี้ผ่าน อยู่กลางทุ่งนาอะไรก็อร่อยครับผม เชื่อเซียนโป้เลยครับผม กินหรู อยู่แพงก็ อาจจะไม่อร่อยก็ กลางทุ่งนาก็ได้ นี่ครับผม มันเผ็ด ร้อนเค็มด้วยผงอ่าผงนัว มันเป็นอะไรที่ลงตัวมากครับผม ลองทำดูครับผมลองทำดู ทำให้สุดแล้วไปหยุดที่สุขาครับผมกินให้สุดไปเลย นี่ครับผม อีกทีครับผม อือหือเซียนโป้ยกเมนูเด็ดให้เมนูนี้ครับผม ก็ถ้าเกิดอยากรู้ว่าทำยังไง หรือว่าอ่า อยากเห็นเซียนโป้ทำยังไงการอบการเผาการอะไรก็ มีอุปกรณ์มีอะไรบ้างก็ อยู่ในไลฟ์สดนะครับผมเซียนโป้ได้ไลฟ์สดไปอ่า เมื่อต้นคลิปครับผมเซียนโป้ได้ไลฟ์สดไปต้นคลิปแล้วก็คลิปนี้ก็มาเป็นการชิม การดูนะผมก็ก็เป็นการชิมให้ดูนะผมว่ามันกินได้จริงๆมันอร่อยสำหรับเซียนโป้คนอื่นอาจจะไม่อร่อยแต่ก็เซียนโป้อร่อยครับผมการอยู่การทุ่งนามันอาจจะอร่อยนะผมสไตล์เซียนโป้ ก็หนึ่งนะครับผมก็อย่างที่เซียนโป้ได้พูดไปแล้วพูดอีกครับผม หนึ่งนะผมมันเป็นความมันของแมงอีชอน สองมันเป็นความเผ็ดร้อนของพริกแกง สามมันเป็นก็ความหอมของอ่าใบกะเพรา แล้วก็สี่มันเป็นความหอมของอ่าอ่าใบเตยนะครับผมก็ลองทำดูได้ครับผม ก็ไปย้อนชมเซียนโป้ทำก็ได้ครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากผลงานไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ย้อนชมกันดูเยอะๆนะครับผมก็ขอฝากช่องเซียนโป้น้อยนิดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนทุกท่านนะครับผมเซียนโป้สวัสดีครับผมคลิปนี้สวัสดีทุกผู้ทุกคนทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวก็ เซียนโป้ก็ จะลองดูคลิปต่อไปไม่รู้ว่าเซียนโป้จะทำอะไรครับผมการหาอยู่หากินของเซียนโป้ก็ตามสไตล์เซียนโป้ครับผมหาทำไปเรื่อยๆครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับ